วันนี้เป็นไงบ้างคะมาออกออกงานกันทั้งครอบครัวเลย
วันนี้ก็บอกว่าสนุกมากก็ <laughs> สนุกครับสนุกดี
ชุลมุนนิด
ใช่ชุลมุนนิดนึงแต่ว่าเด็กๆน่าจะชอบเพราะว่าของเล่นเยอะนี่ก็คือเขาก็ได้ของกลับบ้านไปละหลายชิ้นเหมือนกัน
คนละชิ้นสองชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช
แล้วตอนนี้ก็คือเกาะอยู่แต่กับกล่องไม่ปล่อยเลย
่ ใช
ๆ
่
โดนใจเลยงานนี้
ใช่
สนใจมาก
เรียกว่าแบบพ่อกับแม่คือคัดงานมาให้ลูกแล้วจริง
<chuckles> จริงๆก็ถูกใจเราด้วยเพราะว่าเขาก็มีของครบทุกอย่างจริงนะ My Little World ของเซ็นทรัลเนี่ย
เพราะจริงๆโซนเด็กอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็คือ
ก็ อืม
ต้องมาแวบมาบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะแบบเดี๋ยวอันนู้นขาดอันนี้ขาดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบมาซื้อตลอด
อืม
ๆมาทีเดียวก็คือครบทุกอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเวลาเลือกของเล่นเลือกให้ยังไงคะหรือว่าเขาเลือกเอง
ของเล่นนี่คือแบบเราแทบไม่ได้ซื้อ
เราแทบไม่ได้ซื้อเลยอ่ะไม่ได้เลือกเลยอ่ะปกติก็คือถ้าเผื่อมีคนรู้ว่าเขาชอบอะไรจะมีคนแบบซื้อมาฝาก
อย่างเวลาเรามางานเนี่ยก็จะมีพี่ๆแบบส่งมาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ่าแต่วันนี้แม่เขาพูดนะ
คือก่อนหน้านี้เรามีไลฟ์แล้วเราก็จะบอกว่าขอความกรุณางดของชำร่วยนะคะเพราะว่าตอนเนี้ย
ขอความอนุเคราะห์แบบว่า
ของเล่นเต็มบ้านไปหมดเลยแล้วเราก็ต้องคัดว่าโอเคของใหม่ที่มาแล้วแบบสมมติว่ามันยังใหม่มากแล้วมันยังซ้ำกับของเดิมเราขอเก็บไว้ก่อนเพราะของเดิมเล่นให้จนเบื่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาของใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็จะแบบ
เยอะไปหมด
ไม่มีที่นอนใช
มีเรามีแผนแบบกระจายออกบ้างไหมคะหยอดแบบ
่
แบ่งออก
ส่งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ส่งต่อให้กับน้องๆคนอื่น
เคยเคยพยายามจะระบายเหมือนกันแต่เขาจำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอของเล่นเขาเล่นน่ะบางทีมันเสียหายครับมันชำรุดมันก็ส่งต่อมันก็ยาก
ใช่ ใช่เหมือนแบบรถอย่างเงี้ยมีอยู่เหลือสองล้ออีกสองล้อคือหลุดไปแล้วแล้วมันเอาของกลับมาไม่ได้อะค่ะบางทีก็อาจ
อืม อืม เออจะจะให้คนอื่นก็
เอออาจจะเป็นแบบว่าคัดทิ้งอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า
ใช่ครับ
เรียกว่าเล่นคุ้ม
เออ
ใช่
แล้วของใช้อะครับสำหรับเอ่อคุณแม่เตรียมตัวยังไงอะไรอย่างนี้หมายถึงว่าของของใช้ที่เราเห็น
หมายถึงว่าสำหรับน้อง
สำหรับน้องมาอ่า
คู่ใหม่ใช่ไหมคะคืออย่างรอบแรกเนี้ยออยเตรียมของไว้แบบเกินจริงไปมากเลยอะเพราะว่าด้วยความที่เรามือใหม่แล้วเราก็แบบไป search ในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยใครว่าอะไรต้องเตรียมเราก็เตรียมหมดฉะนั้นวันที่ออยไปคลอดแล้วคือกระเป๋าใบใหญ่มาก
กระเป๋าคือใหญ่มากแล้วเราถ่ายมาลงเอ่อยูทูบของช่องเราใช่ไหมก็จะมีคนเข้ามาบอกว่าฉันแค่นั่งแท็กซี่ไปเฉยๆตัวเปล่าเลยอะไรเงี้ยก็ไปได้แล้วสุดท้ายก็คือแบบ
ใช่ เออ ใช่ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าประมาณไหน
อืม
<laughs> ก็จะใบเล็กลงเยอะค่ะตอนนี้
<chuckles>
มีแบบว่าเริ่มแบบมองแล้วว่าจะแพ็คอะไรไป
ก็ยังไม่ได้ไม่ได้เริ่มมองก็คือเรามีในใจแล้วเราก็แค่แบบรู้ว่าประมาณนี้คือมันไม่ได้เยอะเหมือนครั้งที่แล้วแล้วไง
ครั้งที่แล้วคือเตรียมไปแม้แต่ทิชชู่อะไรเงี้ยก็คือแพ็คไปเราก็ถามว่าแบบเอาไปทำไมตั้งสามแพ็ค
แล้วคือมันอุ่นใจใช่ไหมแม่
เออ
คือเราก็กลัวว่าเราจะไปขอบ่อย เพราะออยเป็นคนใช้ทิชชู่เปลือง เราก็เอาของเราไปเองด้วยดีกว่า
แต่เห็นว่าคนก็ชมว่าท้องนี้พี่ออยคือแข็งแรงมากยังเป็นน้องแฝดด้วยอะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเวลา เวลาไปไหนจะมี มีแต่คนทักว่าเป็นผู้ชาย ลูกชายแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ท้องแหลม
เพราะว่าท้องแหลมมาก อืม
อาจจะไม่เกี่ยวหรือว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นทางทางกายภาพ
ออยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อของท้องแรกกับท้องสองมันฟิตไม่เท่ากัน หรือว่ามันเป็นเพราะว่าลูกชายลูกสาวอย่างเงี้ย อันนี้ไม่บอกไม่ได้เลย
แต่ว่าแบบแม่ออยก็คือเดินทำงานก็ยังคือยังแข็งแรงอยู่
ใช่ คือถ้าท้องที่แล้วนี่นะ ออยนั่งรถเข็นตลอดเลยค่ะ ด้วยความที่เราเป็นแม่มือใหม่แล้วเรามีปัญหาปากมดลูกสั้นใช่ไหม เราก็จะกลัวมากทุกการเดินนะว่ามันจะสั้นลง แต่พอมาท้องเนี้ย เหมือนแบบเราก็มีประสบการณ์
เออ
หรือว่าความ ความกังวลอะไรเราอาจจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วหรอก ไม่หรอก แต่ว่าเราไปเช็คนี่ด้วย
อ่าแล้วปากมดลูกก็ไม่ได้มีสั้นอะไร
คือถ้าเผื่อคุณหมอเขาบอกว่า เฮ้ย อันนี้ต้อง concern นะ อันนี้ต้องระวังนะ เราก็ เราก็จะระวัง
แสดงว่าท้องนี้ปัญหาที่เคยมีไม่มี
ใช่ ปัญหาที่แบบ ที่ ที่เป็นปัญหาใหญ่นะ ก็ไม่เจอค่ะ แล้วเรื่องแบบกรดน้ำตาลอะไรก็ผ่านเกณฑ์ดี ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติ
ท้องนี้
คุณแม่
หลังจากนี้พี่ออยยังจะรับงานอยู่
คือออยก็ คือจริงๆอ่ะ
ผมมาบอกว่า
บีม
เออ ไม่เป็นไรแล้ว <chuckles> พักผ่อนบ้าง เมียก็คือแบบ แต่ว่าคนรับงานไม่ใช่ผมนะ ปกติก็คือภรรยา
ใช่ ก็คือออยจะคุย
เขาก็จะเป็นคนตัดสินใจแบบว่า
คุยกับพี่เอ็มผู้จัดการ พี่เอ็มก็บอกว่ามาดาม คือเราก็จะเรียกกันแบบแซวๆเนาะ
เออ
ว่าแบบเออมีงานอย่างนี้ แต่ว่าคือพี่เอ็มก็จะคัดแล้วค่ะ คือถ้างานไหนที่มันเป็น commit ยาวๆ แบบว่าถ่ายต้องถ่ายอีกสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคง คงจะรับไม่ ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าปุบปับตรงนั้นแล้วมันทำงานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จะรับแต่ที่มัน
อยาก
ใกล้ๆ
ขอพูดได้ไหม
อ่า
อ่า
คือ
ได้ได้ค่ะ
เชิญ
คือปกติอะ คืออย่างงี้ ผมไม่รู้คิวตัวเองเลยนะ ปกติอะผมต้องบอกว่า ผมต้องถามเมียว่าแบบ เฮ้ย พรุ่งนี้เราทำอะไรอะ
พรุ่งนี้ทำอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปงานไหนเออ
อาทิตย์หน้าทำอะไร
ทำอาทิตย์หน้าทำอะไรอะ
เออ
คือรู้หมดทุกอย่างดีลงานทุกอย่าง
อยู่อยู่กับภรรยา
อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ เพราะฉะนั้นบางทีแบบว่าแบบ อ้าว อ๋อ วันนี้เรามาเซ็นทรัลเหรอ อ้าว โอเค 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 อะไร
ใส่สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยออยก็จะเป็นคนแบบว่าจองคิวช่างหน้าช่างผม
เออใส่สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ
เสื้อผ้าเดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อเสื้อนะ ต้องดูตารางว่าวันนี้ว่าเอาวันนี้ไปดูซื้อเสื้อนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วบางทีคือเขาก็จะคุยจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กกับผู้จัดการผมใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเวลาที่เขาคุยงานบางทีเขานึกว่าแบบเขาคุยกับผมแล้วเขาจะบอกว่าเรื่องงานนั่นไงบอกไปแล้วไง <chuckles> ไม่มีไม่เคยบอกไม่รู้เรื่อง
เราไม่รู้
บอกแล้ว
เออไม่รู้เรื่อง
แต่ช่วงคือช่วงนี้คือถ้าแบบยังพอแบบไหวอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังรับอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ใจเราสู้มากค่ะ
อืม
แต่มีแข็งแรงมากพี่ออยท้องนี้คือแบบยังกระฉับกระเฉงอยู่ขนาดใกล้คลอดแล้ว
<laughs> ขอบคุณ จริงๆท้องที่แล้วอ่ะออยก็ ก็แข็งแรงนะ ไม่มีภาวะอะไรก็คืออยู่จนถึงสามสิบแปดสัปดาห์คลอดอะไรเงี้ยก็กะว่าท้องนี้ก็ภาวนาว่าจะให้อยู่ถึงสามสิบแปดสัปดาห์อีก
อืม
มีเผลอเดินเร็วหรือยังไงแบบด้วยความแบบเรากระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เผลอไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันแบบมันอุ้ยอ้าย
อืม
มันวิ่งไม่ไหว คือถ้าวิ่งก็คือแบบมัน มันไปไม่ได้จริงๆ
ไม่ไหว
แต่ว่าตอน
แค่ขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าตกหลุมเขาก็จะแบบร้องเจ็บขับรถดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออคือ
ซึ่งพ่อคุณพ่อก็เลยต้อง
ผมก็ขับ
แบบ
ระวังขึ้น <laughs> ก็พยายามเพราะเขาจิกหน้าใส่
แต่ท้องนี้พี่ แต่ท้องนี้พี่บีมก็คือชมภรรยาสวยตลอด
อ่า แต่ไม่ มื่อเช้านี้ตอนแต่งหน้าเสร็จผมก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
สวยขึ้นอีก
สวยจังเลย
จริงเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้พูดไงนี่สังเกตนะเขาติดดาวมา
เออ
ติดตายแล้ว
แต่งานเด็กไงเผื่อว่าจะดูเด็กลง
เออ
เขาปากหวานอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะ
ให้ให้ให้กำลังใจหรือว่าชมแบบนี้จริงๆพี่บี
คือเวลาเขาชมอ่ะดูหน้าเขาจะดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เราก็จะรู้สึกว่า
ดูจริงใจที่รัก
แซวหรืออะไรหรือแบบมันเป็นความคิดที่ตรงกันข้ามแต่พูดอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย
อ่าเห็นไหม
ไม่สงสัยเกินไป
เออ
นั่นดูสิแล้วดูหน้าสิ
เอ้า
เออ
จากใจไหมพี่บีมจากใจไหมเวลาชม
จากใจเวลาชมก็คือแบบว่าเออ
จากใจเสียงสูง
จากใจ
อยากได้รถหรือเปล่า
เอออยากได้รถปอร์เช่หรือเปล่า
เออแคป แคปชั่นก็บอก
พยายามบอกลูกแบบหลายครั้งมากเลยนะ
เราพูดใส่หูลูกแบบ
ใช่พูดใส่หูลูกพูดแบบ
ว่า
อย่ามายุ่งพูดดังๆ
อนุมัติไหมคะ
อนุมัติปอร์เช่ไหมคะพี่ออย
ก็บอกว่าถ้าจะซื้อปอร์เช่ก็คือแหวนเพชรมามีต้องมาเพิ่ม
เออ
เออจะมาปอร์เช่อย่างเดียวไม่ได้
ไม่ แต่เคลียร์นี้ก่อนคือจริงๆแล้วทั้งหลายทั้งหลายคือต้องเก็บเงินค่าเล่าเรียนลูกก่อนครับเพราะว่า
มันคือมันเป็นการพูดแบบว่าแซวกันไปแซวกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็เตรียมตัวซื้อแหละ
แต่ซื้อยังยังค่ะเพราะว่าตอนนี้นี่ยังคิดอยู่ว่าออกมาอีกสองคนนี้จะนั่งรถอะไร
ต้องคิดอันนี้ก่อน
ใช่เพราะว่าเด็กหน่อยต้องติดคาร์ซีทหมดแล้วเนาะ
ใช่
แล้วเราตอนนี้เราใช้รถตู้อยู่อย่างเงี้ยเราก็จะแบบเอ๊ะเรารถตู้ปุ๊บอ้าวแล้ว
จะพอไหม
พี่พี่ผู้ช่วย
พอ
พี่เลี้ยง
จะไปด้วยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไหมพี่เลี้ยงใช่ครับ
อาจจะได้รถตู้เพิ่มแทนปอร์เช่ก็ได้
ใครจะขับอีก เออแล้วจะจ้างพี่คนขับรถให้พี่ผู้ช่วยแต่ว่าพ่อก็คือขับไปกับเอออย่างนี้เราก็แบบเอ๊ะคิดอยู่หรือเราจะต้องถอยแบบมินิบัสหรือ
ขับเอง
ถึงสุดท้ายพ่อก็ยังต้องขับรถอยู่ดี
เปล่า ใช่
อ่า
แต่ว่าถ้าหลังจากคลอดแล้วก็คงต้องตอนนี้อาจจะต้องพักงานพี่บีพี่ออยเอาไม่พักโอ้โห
ไม่พักค่ะ ประกาศตรงนี้นะคะ
โอ้โห
พูดค่ะ
โอ้
พัก
โห
พักนิดนึงพักนิดนึง
เออ เออ
ก็อาจจะแบบช่วงอยู่เดือนอะไรอย่างนี้
อยู่ใน อ่าช่วงอยู่เดือนช่วงอยู่เดือนพักเถอะพักเถอะ
พัก
พักเถอะโอเค
พักบ้างพักบ้าง
อะอย่างแบบว่าพี่ช่วงนี้คือแบบมีความแบบติดหนึบกับผู้คนมากๆเวลาแบบมาเล่นด้วยหรือทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยไงคะ
น้องพี
น้องพี
พี่ไม่ยอม
นะ
ก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรเหมือนกันค่ะ
น้องพีก็จะชอบแบบ
สักประมาณเดือนหนึ่งค่ะที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆก็ไม่ยอมให้กลับบ้าน
กับพี่พุกพี่จุ๋ยก็ไม่ยอมกลับว่าไม่ยอมกลับมาไม่ยอมให้พี่พุทธไปทำงาน
คือถ้าเขาแบบเจอใครแล้วเขาคลิกด้วยแบบเล่นแล้วเขารู้สึกว่าเขา
ถูกชะตา
คงสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมให้กลับบ้าน
อืม ไม่คิดว่าเขากำลังแบบจัดการความรู้สึกตัวเองเรื่องการแบบการจากลาอะไรอย่างเงี้ยเขาเพิ่งเขาเพิ่งเรียนรู้ว่าแบบเออมันมันความเจ็บปวดของการจากลาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือต่างกันกับก่อนหน้านี้คือเขาก็ bye bye ปกติ
ใช่เขาก็จะแบ๊วๆตอนเขายังไม่รู้
ตอนแบบว่ารถติดนะ
ใช
ใช่่ซึ่งตอนนี้พี่ธียังแบ๊วอยู่
น้องพีก็ยังแบ๊วอยู่ก็
แต่น้องพีก็คือ
ผมว่า เหมือนน้องพีเขาจะเร็วกว่าประมาณแบบหกเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนแบบพัฒนาการนะเรื่องอารมณ์
ในเรื่องของอารมณ์ แต่ว่าของพี่ธีเนี่ยเขาจะเร็วกว่าในเรื่องของร่างกายเขาแบบ
เออเรื่องการใช้ร่างกายเรื่องคือเขาแข็งแรงกว่าเขาแบบ
เหมือนอาจจะโครงสร้างเขาใหญ่กว่าอะไร
ความ ความ รวดเร็วความไวเออ
คนละด้าน
ใช่
ใช่ใช่
แล้ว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 เวลาต้องจากลาแล้วบอกลูกยังไงคะ เวลาที่เขาแบบไม่ยอมแบบว่างอแง
อ๋อจะ
จัด
กลยุทธ์ในการหลอก
เออกลยุทธ์
จัดการเออ
ล่อ
ค่ะ
บางทีก็ต้องหลอกว่าแบบ เอ่อไปเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำ
อา อย่างพี่วู้ดดี้นี่หลอกไปเข้าห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็จะตามไปเหมือนกัน
ใช่เขาก็จะตามไปเหมือนกัน แต่สุดท้ายเราก็ต้อง คือ
ต้องบอกอยู่ดี
ต้องเบี่ยงความสนใจเขา
ก็ต้องเรียนรู้แหละใช่ครับ
อาจจะแบบ อะ ยอมเปิดการ์ตูนให้เขาดู เพื่อให้เขาไปเพลินกับตรงนั้น เพราะว่าจริง ๆ อะเราก็ไม่อยากให้เขาโดนกระชากอารมณ์แบบว่า
อืม
จากการสูญเสีย หรืออะไรอย่างเงี้ยบ่อย ๆ จนเราก็ไม่รู้มันจะเป็นปมเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เพราะอีกหน่อยเดี๋ยวเขาต้องเข้าโรงเรียน แล้วเดี๋ยวเขาจะฝังใจกับเรื่องของการจากลา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เบี่ยงเบนความสนใจเขาไปเปิดการ์ตูนให้เขาดู หรือว่าชวนเขากินขนม อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเพลิน ๆ สักแป๊บหนึ่ง แล้วพอเขานึกได้เขาก็ถามว่า อย่างน้องสาวออย อย่างเงี้ย เขาถามว่า "เอ๊ะ อีใหม่อยู่ไหนอะ?" เราก็บอก "อ๋อ อีใหม่กลับบ้านไปแล้วไงลูก" อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ อ้าว ก็โอเคแล้ว เพราะว่า
ก็โอ
อ่า
เขาเขาชินแล้ว
เคแล้ว
ต้องดึงความสนใจเขาพอสมควร
ดึงความสนใจใช่
เหมือนเวลาเขาอินกับอะไร เขาจะอินกับสิ่งนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น แล้วเขาก็จะแบบรู้สึกว่า เฮ้ย อย่า อย่าเพิ่งมาแยกจากเขากับสิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ทันทีทันใดแบบนั้น
ทันทีทันใด
ตอนช่วงแรก
ต้องค่อยละมุนละม่อม
ๆที่แบบ ช่วงแรก ๆ ที่เป็นอีกทีอาการแล้วแบบร้องไห้แบบน้ำตาหยด มันเป็นไงบ้างคะคุณพ่อแม่
ก็ตอนแรกก็งง
ก็งงเหมือนกัน
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเนี่ยคือ คือเขากำลังเปลี่ยนอารมณ์ เรานึกว่าเขาแค่ไม่อยากให้ป้าเอ็มกลับบ้าน คือคนแรก ๆ ที่เราเห็นคือป้าเอ็มเลย
อา ใช่
เออ แต่ว่าป้าเอ็มคือมัน คือเราเจอกันบ่อย แล้วเราก็แบบป้าเอ็มก็เล่นกับลูกสนุกมาก อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าธรรมดา เขาก็ไม่อยากให้กลับบ้าน อะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลัง ๆ เริ่มเป็นกับพี่วูดดี้ก็เป็น อาพุฒอาจุ๋ยก็เป็น
เหมือนคน คนที่เพิ่งเจอกันวันแรกก็เป็นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็
ก็เลยแบบ อ้าว สงสัยเขาคงแบบมีพัฒนาการทางอารมณ์เพิ่ม
เรียนรู้อยู่
อะไรอย่างเงี้ย
ทางพี่ทีเองก็ติดน้องเหมือนกัน
โอ้ พี่ธีร์ก็ติดน้อง ใช่ ๆ ๆ พี่ธีร์ก็แบบว่าไม่อยาก ไม่อยากจากน้องเลย บางทีถ้าเห็น เห็นน้องแบบขึ้นรถไป ทั้งที่เขาแบบเพิ่งขึ้นรถไปเล่น อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะร้องไห้แบบ อย่างเงี้ย
ใช่
เออ หน้าเขาน่ารักอะ บางทีแบบว่าเรามองก็จะรู้สึกว่าแบบ
มันตลกอะ
ตลก แต่ว่าแบบ เออ แต่ลูกเศร้าอยู่ <chuckles> เออ เรามองก็ตลก
คือเขา เขาติดกว่าปกติไหมคะ แบบจากที่ผ่านมา
จริง ๆ เวลาเขาอยู่บ้านเล่นกันอะ เขาไม่ได้ติดกันนะคะ เขาก็เล่น เขาก็แกล้งกัน เขาก็อะไรกันปกติ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าน้องอะกำลังจะออกจากบ้านไปอะ เขาจะไม่ ไม่อยากให้ไป เขาก็จะแบบว่า "น้องพีไม่ให้ไป" ก็ถามว่า "รักน้องเหรอ?" "รักมาก"
เออ
แต่เวลาอยู่บ้านก็คือไม่ได้แสดงความรักมากอะไรกับมัน
ก็เล่นกันปกติ
ใช่ก็ทะเลาะกันเหมือนเดิม
เออเล่นกันแกล้งกัน แย่ง แย่งรถกัน อะไรอย่างเงี้ย อืม
จังหวะคือถ้ามีใครหายไปจากตรงนั้นจะ
อะไร
ใช
มาหา
่ แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ดูเราก็ happy นะ เพราะว่าแบบ เออ ลูกรักกันเนาะ ดูมีแววแล้ว อีกหน่อยฉันไม่อยู่ก็จะได้ดูแลกันได้
โอ้แบบนี้มองกันไกล
ป้องกันไกล
ช่วงนี้แบบคุณ คุณปุ๋ยก็มาหาบ่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือตอนนี้เขากำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ เขาก็อาจจะแบบว่า เออ อยากจะมาลองอารมณ์ดูซิว่าอยู่กับเด็กประมาณไหน แล้วนี่จริง ๆ คือพุฒเขาเป็นคนรักเด็กด้วย
ลูกชายเหมือนกัน
ใช่
มาลองมาลองซ้อมเลี้ยงนะ
มาลองซ้อมซ้อมเลี้ยงแล้วก็น้องจุ๋ยก็ทำกับข้าวเก่งมากมาแล้วก็คือไม่ว่าเราจะไปบ้านเขาหรือเขาจะมาบ้านเราเขาก็จะมีอาหารมาตลอด
ลองซ้อมเลี้ยง
อย่างเรามีประสบการณ์แล้วแนะนำไปไงไหมคะบ้านครอบบ้านนั้น
ผมว่าบ้านนั้นไม่รู้จะชอบหรือเปล่าสิ เพราะว่าอย่างอย่างอย่างจุ๋ยมาถามว่ากินอันนู้นได้ไหมกินอันนี้ได้ไหมคือบางทีผมคิดว่าพุทธคงจะห้ามบ้างบางทีอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบแบบระวังสำหรับท้องท้องแรกเนอะคนเป็นพ่อเป็นเป็นแม่ก็จะแบบระวังทีนี้จุ๋ยก็จะแบบรู้สึกว่าแบบ ต้องไปถามคนที่แบบผ่านมาแล้วก็คือถามออยออยก็บอกกินได้ทุกอย่างกินเลยเต็มที่
ออยออยไม่ใช่มาตรฐานของแม่ที่แบบว่า
พี่ฟีก
strict อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือจุ๋ยจุ๋ยบอกว่าจุ๋ยอยากจะทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากเลยคือแบบบางทีช่วงแพ้ท้องเนอะเราอยากจะ
กินได้ไหม
โอ้โหนี่กินบ่อยเลย
กินอะไรแบบ จัดๆออยบอกว่ากินได้เลยอร่อย
พี่บีมมีมีเตือนพี่พุทธไหมคะว่าแบบเอ้ยถ้าช่วงแรกคลอดอาจจะมีเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ย
คือผมก็บอกว่าแบบ เอาจริงก็คือเตือนได้แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วอ่ะก็ต้องตามใจคนท้องเพราะว่าโอเคร่างกายก็สำคัญแต่ว่าจิตใจมันสำคัญที่สุดนะ <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้น
สักนิดสักหน่อยอย่างเงี้ยนะ
อาจจะบ่นเพราะว่าแบบพอพอเตือนเขาปุ๊บเขาเริ่มแบบว่าหันกลับมามองตาขวางๆเราก็เริ่มแบบเราก็เริ่มเงียบแล้วโอเค
ขัดใจ เออ
แต่ว่าเราเอา
เรารู้ว่าที่ทางเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จิตใจเออ
พยายามทำให้เกิดปัญหาน้อยสุด
เออเอาเอาจิตใจก่อนจิตใจก่อน
เออ โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมาก